ลุ้นลุ้นครับเป็ดตะกร้าครับ เป็ดตะกร้าสุดท้ายครับพ่อพ่อแม่แม่จีและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เหม็นเข้ามาคุยกันได้นะครับ
อาจารย์
เดี๋ยวใช้แม่แรงเอาให้กินนะครับ
ไม่ไม่
หืม
คือของจริง
ผมไม่สามารถเอากินได้ผมจะเดินไปดู
ไม่อ่อนจริง
ให้หุดไม่อาจารย์ให้หุดใจไทย
อืม
และให้อาจารย์มุไทย ถือกล่อง
คือของมาคือ
ก่อนที่จะพาสีจันทร์และไม่เจ็บ สวัสดีครับคนดูส่วนท่านนะครับสวัสดีครับ คนดูสองท่านนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเชิญนะครับเชิญที่ ไม่พอครับ เดี๋ยวเมตตาด้วยนะครับ แปดตะกร้าครับเชิญนะครับเดี๋ยวว่าผม ผมไม่อันนี้ไม่แดง เกตเดินทำไปแล้วไม่แดง เดี๋ยวฉันไม่แดงถึงกิน เอากินนะครับเดี๋ยวผมจะเดินถ่าย ถ่ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะเดินถ่าย ไม่แดง แปดตะกร้า โอ้ จ้า เดี๋ยวจะได้ไปเดินออกกำลังกาย สวัสดีครับไม่เข้ามาพูดคุยทักทายได้นะครับคุณพ่อแม่จีและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มันเข้ามาได้เลยจ้า เฉยๆนะครับวันนี้เฉยๆครับ คือว่าคะแนน ก็โอนโอนมาแล้วครับ เหลืออยู่ไปตะกร้านะครับต้องขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่จีทุกท่านนะครับ ที่เมตตาสีจันและไม่เจ็บนะครับ โอ้โหวันนี้อากาศร้อนมากเลยครับ สี ไหนให้สีจัน เก็บขี้แม่ เก็บ เอา สีจันอยากเก็บขี้ช่วยอ่ะ ไม่ให้สีจันเก็บขี้เลยแม่เอ้ย มันเข้ามาพูดคุยได้นะครับคุณพ่อคุณแม่สีทุกท่านนะครับ ใจอยากคิดว่าจะเยี่ยมแซมสันแต่ว่าไม่มีคอน คอนเสิร์ตไม่อยู่ครับ ถ้าคอนเสิร์ตอยู่จะไปอยู่ สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่พี่หนึ่งท่านนะครับ เมนเข้ามาพูดคุยทักทายอะไรก็ได้ครับ
จ้างมาบ่
เอาให้กินเลยครับ เชิญๆนะครับแปดตะกร้าสุดท้ายแล้วครับ
ดูคือ
ที่ค้างอยู่นะครับ เชิญๆนะครับคุณพ่อแม่พี่ เฉยๆครับเฉยๆที่มี เอฟ ซี โอนตังมาให้อีกสองร้อยคะแนนไปตะกร้าสุดท้ายนะครับ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ท่านใดเมตตาก็รอพรุ่งนี้นะครับ ผม เดี๋ยวให้แม่แดง
บัดเดี๋ยวผมมา
ให้
ตายจะจำเพื่อนรู้ว่า
โอ้เหงื่อแตก
คือตัวเมื่อตัวละอัน จำเพื่อน
โอ้หายอ่อนจริงๆเลย สวัสดีครับฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ท่านใดที่เข้ามาดูแล้วฝากกด ไลค์กด subscribe เดี๋ยวจะพาศรีจันทร์ไป นอนนะครับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับ อันนี้เฉยๆนะครับ เฉยๆที่ ให้มาเกิดนะครับเฉยๆนะครับ
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปดสองร้อยคะแนนครับเฉยๆแล้วนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่เมตตานะครับ ขอขอให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งเงินกันได้ขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนา ร่ำรวยร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ศรีจันทร์และแม่เจ็บก็ ลองเอ๊ะ ไปซื้อดอกไม้ให้แม่แดง ไหว้พระครับ ซื้อดอกไม้ให้แม่แดงไหว้พระครับ และมีผักอีตู่ครับอยู่รถมอเตอร์ไซค์ครับอยู่แหนรถมอเตอร์ไซค์ที่เห็นอยู่ ที่เห็นอยู่นะครับ โอ้ ต้องขอไว้ครับ มาดูกันนะครับ เดี๋ยวพาศรีจันทร์ไม่จะไปนอนแล้ว ครับผม มาดูกันนะครับคุณพ่อแม่จีทุกท่านนะครับ นี่ มาซื้อ ไปซื้ออันนี้พวงมาลัยให้แม่แดง ไหว้พระครับ วันนี้ เดี๋ยว เจอป้าศรีจันทร์ไม่เจอ ไปนอนแล้วครับฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้กด subscribe ก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ พอทำอะไร ลุงมาทำอะไรสวัสดีครับสวัสดีคุณเปรี้ยวครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่เปรี้ยวครับสวัสดีครับ อืมเดี๋ยวพาศรีจันทร์ไม่จะไปนอนนะครับ ดูกันสองคนแม่ลูกก็ ทำกันสองคนแม่ลูกเนี่ยครับ จี อ๋อพอดี ผลไม้แปดตะกร้าก็ สมทบที่ค้างไว้ครับ ต้องขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่จีทุกท่านนะครับ ที่เมตตาศรีจันทร์ไม่เจ็บ โอ้ศรีจันทร์ไปแย่งกินแม่อีก สวัสดีครับ ยังไม่ได้ นี่
ลามเต้ เรา
ได้อะไรได้พวงมาลัยครับ ได้พวงมาลัยผักอีตู
เราตั้งรัก
ไปแมงลักเหลือ
สนุกทวงบ้าง
ผักอีตู
เดี๋ยวมันสวัสดีพอดี
สอง สอง
การ
แล้ว ขึ้นศาลให้แม่ไหว้พระ
วัดที่ทาง
ครับพ่อพ่อแม่แม่พี่ เดี๋ยวจะพาศรีจันทร์ไป ล่ำแล้วนะครับยังไงก็ ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่พี่ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องพระศรีจันทร์คนสวยโอ้ศรีจันทร์ไปแย่งแม่กินอีก ศรีจันทร์ จ้าแม่ก็ถือกล้องให้หน่อยวะผมจะไปล่ำอ่ะแม่ ผมจะศรีจันทร์ไม่เจ็บไปล่ำแม่ก็ถือกล้องให้หน่อยวะ อยู่กันสองคนก็ช่วยกันหน่อยวะ เนาะ ผมคม คม ของความทำอะไรดำปีเลย ตัวสีดำ มะพร้าวมะพร้าวมาแล้วมะพร้าวโอ้โหมะพร้าว อะไรครับ สวัสดีครับ เมนเข้ามา
ไอ้ถอดมาสิ
เป็นคนเสือวันนี้ไม่คงไม่ได้ไปครับพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อน เมื่อวานโกนเขาเขาไม่ถ่าย หน้าเขาเลยเขาว่า บ้านเขาลุกเขาว่าอย่างนี้มีพอพ่อแม่แม่พี โทรมาว่าครับต้องขอไปครับ ผมเลยไม่ได้ถ่าย
นะนะพ่อนะพ่อ
หลายครั้ง
พ่อตาย
ไม่ได้
อ๋อ
นะขอ
ที่ไหน
กูฟี
อ่าคือ
ไม่หาตะขอไม่เจอตะขอช้ำ ไม่คอนติดปู อันเดียว คอนติดปูอันเดียวผมก็เลี้ยงได้ครับช้างสองเชือกเอง เลี้ยงได้ครับเชื่องอยู่ครับช้างสองเชือกเชื่องอยู่ครับ มีแต่คอนติดปูอันเดียวผมก็เลี้ยงได้ครับ ช้างสองเชือกก็เชื่อง ไม่รู้ตะขอหายไปไหนหมดอ๋อ ผมก็ไม่รู้ โอ้โห เอาเดี๋ยว คุณแม่เอาน้ำให้ช้างกินนะครับ วันนี้คงไม่ได้ไปหาไปเยี่ยมคอนเสิร์ตนะครับ วันนี้ก็ เอาเช้ามานอนแล้ว คนก็นอนด้วยนะครับ ขอบคุณครับพ่อพ่อแม่แม่พี่ทุกท่าน ที่เข้ามารับชมช่องป้าศรีจันทร์คนสวยทุกท่านนะครับ อ้าว สายหลุด แม่ นี่ต่อสาย อืม อาบน้ำเช้าไหมแม่ ไม่เจ็บกินน้ำไหมครับไม่เจ็บก็กำลังท้องได้หนึ่งปีหนึ่งเดือนนะครับ ฝากเมตตานางด้วยนะครับ เมตตานางด้วยนะครับ หรือจะไม่เข้ามา พูดคุยทักทายอะไรก็ได้นะครับ ขอเมตตาศรีจันทร์ไม่เจ็บด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะ ไลฟ์ต่ออีกครับ ก็ไลฟ์สดครับไลฟ์สดตัวเพื่อหาค่า สับปะรดค่าต้นสับปะรดนะครับ สมทบต้นสับปะรด กล่าวว่าจะเอา รถคันหนึ่งคือว่า อ๋อ ครับขอบคุณครับคุณเปรี้ยวครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คือว่าแซมก็อยู่ไม่ห่างจากผมอยู่ห่างกันประมาณสามร้อยเมตรนะครับแซมสั้น แต่ผมยังไม่ได้เข้าไปเลย เดี๋ยว ถ้าคอนเสิร์ตอยู่ผมจะเข้าไป คอนเสิร์ตไม่อยู่ผมก็เลยไม่เข้าไปครับคุณพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวเข้าไป ให้ได้ เดี๋ยวคอนเสิร์ตไปประมาณเจ็ดแปดโมง เช้าครับ ยังไงต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แม่แต่ให้น้ำช้างกินนะครับ แม่แดง อ๋อเหรอครับ คอนปั๊มด้วยเหรอครับ เสือจะให้ผมเลี้ยงผมว่าเลี้ยงไม่ได้แล้วผม โอ้เวลาเขาหงุดหงิดขึ้นมาผมวิ่งไม่ทันผม
แต่อยากเยอะขนาดนี้
ผมเดินก็ยังกระเพกกระเพกอยู่
มีข้างได้ติดต่อ
เสือว่าญาติไปเลี้ยง
เออมีข้างมาได้ตัวเมีย
ใช่อยู่ผม มีครูบาอาจารย์อยู่ครูบาอาจารย์พระครูบากรรมอยู่ แต่ว่ามันไม่ได้ครับ ตาตุ๋ยก็ลุงผมนะครับตาตุ๋ยเป็นญาติกันนะครับ เป็นญาติของเจอของจริงนะครับเป็นญาติกัน สวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่พี่ ทั้งหมดสองท่านนะครับ เป็นเข้ามา อ้าว เดี๋ยวให้แม่แรงถือกล้องครับ เดี๋ยวแม่แรงจอมสีจันไปล่ามเมามือถือกล้อง แม่แรงถือกล้องแม่แรง แม่แรงจ๋า มันถือกล้องเดี๋ยวผมเป่าสีจัน
สบาย ไปเอาแล้วคำแล้วยังไม่ได้ทำกินเลย ตามยานา
เราจะเสื้อ
ถอดเสื้อคนล้อมตลอดเนอะ
รู้สึกกันเหรอ
มะพร้าวนะ มันหนักมันหนักเติมมันอะไร
我就。
เจ๊เจ๊